พบกันอีกครั้งนะคะกับพึ่ง Wednesday Tip วันพุธนี้พึ่งจะพามารู้จักกับสายตาขี้เกียจที่ไม่ได้เกิดจากนิสัยความขี้เกียจของเรานะคะ โรคตาขี้เกียจหรือ Amblyopia คือการที่ตามีการมองเห็นภาพลดลง เกิดจากการขาดการพัฒนาการมองเห็นของตาข้างนั้น ในระยะเวลาที่สำคัญของการพัฒนาดวงตาตั้งแต่เด็ก ทำให้สมองรับภาพจากตาข้างใดข้างหนึ่งมากกว่าอีกข้าง ตาขี้เกียจสามารถเกิดกับดวงตาข้างเดียวหรือสองข้างก็ได้ ในกรณีที่เกิดตาข้างเดียว จะมีความสามารถในการมองเห็นต่างกันสองแถว และมีความสามารถในการมองเห็นที่ต่ำกว่า 20/40 ในกรณีที่เกิดสองตา โดยจะแบ่งตามช่วงอายุดังนี้ 1. ช่วงอายุ 3-4 ปี ความสามารถในการมองเห็นแย่กว่า 20/50 2. ช่วงอายุ 4-5 ปี ความสามารถในการมองเห็นแย่กว่า 20/40 3. ช่วงอายุมากกว่า 5 ปี ความสามารถในการมองเห็นแย่กว่า 20/30 หากไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกวิธีและทันเวลา จะทำให้การมองเห็นลดลงอย่างถาวร หมอแว่นตาสาขาสามพรานห่วงใยทุกปัญหาสายตาคุณ เรียนเชิญตรวจวัดสายตาโดยผู้เชี่ยวชาญมากกว่า 20 ปีได้ทุกวันนะคะ พบกันใหม่กับพุธหน้า Wednesday Tip สวัสดีค่ะ